สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด AP Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ
เอาละค่ะแล้วสำหรับแขกรับเชิญของเยที่ในวันนี้นะคะก็นั่งอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่อนาอีฟครับ ชื่อจริงชื่อชนินจันทรสครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นฝ่ายผลิตสื่อให้กับมูลนิธิสื่อเพื่อเยาวชนครับ
อืม
แล้วก็ ทำกิจกรรมรณรงค์กับน้องๆ กับพี่ๆ ในเรื่องของการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็การเท่าทันสื่อในปัจจุบันด้วย
ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้พูดถึงโครงการอยู่โครงการหนึ่งนั่นก็คือโครงการการงดการดื่มสุราถูกไหมคะโครงการนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยเพราะว่ารายการของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนอยู่แล้วสุราแน่นอนเป็นเหตุผลหนึ่ง
ครับ ฮะ ครับ ใช่ฮะ
ทำไมถึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้คะ
คือจริงๆเนี่ยสมัยเขามีการรณรงค์มาตั้งนานมากแล้วนะครับเพราะว่าเราจะเห็น่ว่าประเทศไทยก็มีอัตราการดื่มเพิ่มมากขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี้ยประเทศไทยเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันดับ3ของเอเชีย
นานใช สูงค่ะ อืม
เป็นอันดับที่40ของโลกนะฮะก็เลยเอ๊ะมันดีกรีการดื่มมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นคนก็ดื่มเพิ่มมากขึ้นก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการรณรงค์ภาครัฐเองหน่วยงานเอกชนต่างๆเองก็มาจับไม้จับมือกันตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
เป็นนักศึกษาก็เริ่มเข้ามามีบทบาทเรื่องการรณรงค์มากขึ้นก็เห็นเอ๊ะเพื่อนๆเราก็คนใกล้ตัวเราก็ได้รับอุบัติเหตุจากการ
อืม อืม เกี่ยวกับด้านนี้ฮะ
ใช่ฮะรวมถึงแบบดื่มเองดื่มมากจนแบบสุขภาพย่ำแย่ไปมันก็มีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาสำคัญอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยร่วมกับผู้ใหญ่หลายๆท่านเพื่อนๆก็จัดกลุ่มกันรณรงค์ก็จนปัจจุบันก็มีคนที่มาร่วมรณรงค์กับเราเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ เยอะแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินหน้ากันไปต่อกว่านี้เนี่ยนะคะหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะแล้วไปเอาสถิติพวกนี้มาจากไหนตัวเลขพวกนี้ยืนยันแล้วก็เชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนถ้าเราฟังจากนายอีกว่านี้
ฮะ ครับ ฮะ
ค่ะตัวเลขมาจากไหน
จริงๆเขาก็จะมีการเก็บสถิติอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการดื่มหรือว่าจากกระทรวงสาธารณสุขเองหรือว่าหน่วยงานด้านสถิติต่างๆเนี่ยรวมถึงอย่างเราจะเห็นว่าในช่วงนี้ใกล้ช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยฮะปีใหม่สงกรานต์เนี่ยเขาก็จะมีการจัดเก็บสถิติว่ามีการเกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่ส่วนมากก็จะปีหนึ่งช่วง7วันอันตรายก็ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
2,000 กว่าครั้ง3,000 กว่าครั้ง
อืม
ปีใหม่ก็จะมากหน่อยแล้วก็30กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาเก็บมาเนี่ยมันเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมาแล้วขับ
ค่ะ อืม
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
นอกนั้นก็จะเป็นพวกไม่สวมหมวกกันน็อกอะไรก็ลดหลั่นกันมาแต่สาเหตุหลักก็เป็นสาเหตุเนี้ยแล้วก็เอ้ยมัน
ค่ะ อืม
เป็นปัญหาจริง
30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังเหลืออีก70
ๆใช่แต่ 70 มันจะเป็นซอยย่อยนะฮะ
อีก 70เนี่ยเขาแบ่งแยกย่อยเลยใช่ไหม
มันจะซอยย่อยอย่างเช่นว่าไม่สวมหมวกนิรภัย
อืม
ขับรถเร็วคือมันก็จะแตกต่างกันคนละนิดคนละหน่อยอย่างละ10%มั่ง20
ค่ะ
30นิดๆหน่อยๆแต่ว่าอัตราการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะ
อืม สูง
มาแรงแซงทางโค้งเลย
อ๋อแซงทางโค้งเลยนะคะแล้วผลตอบรับของการทำโครงการนี้ล่ะคะตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้รับการตอบรับดีไหม
ฮะ ได้รับการตอบรับที่ถือว่าดีมากนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราทำโครงการแบบนี้แล้วอัตราการดื่มมันจะลดลงแบบ
อืม อืมฮวบฮาบอะไรอย่างงี้อะฮะ
เห็นได้ชัดฮวบฮาบเลยเพราะว่าแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะมีอัตราการดื่มแตกต่างกันการรับรู้แตกต่างกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
ถือว่าเราก็หวังว่าต่อไปก็จะมีคนที่ เห็นความสำคัญของเรื่องสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าคุณดื่มแล้ว
อืม อืม
สุขภาพตัวเองจะย่ำแย่คนเดียวนะฮะมันอาจจะมีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ถือว่า
อืม
สำหรับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะแต่อนาคตก็อยากจะให้มีคน
อืม
ลดงดดื่มได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยฮะ
งดดื่มในช่วงที่มันเป็นช่วงอันตรายถูกไหมคะ
ใช่ครับโดยเฉพาะนี่แหละยิ่งสงกรานต์ปีใหม่7 วันเนี่ย
ค่ะ
อุบัติเหตุมันก็อย่าง30 กว่าเปอร์เซ็นต์เกิดจากการดื่มแล้วก็รู้สาเหตุละก็น่าจะแบบหยุด
อืม ค่ะ
ดื่มไปเลยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
อืมจริงๆแล้ว7วันอันตรายเนี่ยคือที่เพิ่งจะได้มาได้ยินมันจริงจังเนี่ยมาช่วงปีหลังๆเองนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาคือมันมีสถิติที่ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอว่าช่วงอุบัติเหตุ7วันสมมุติว่าเริ่มต้นก่อน3วันวันจริงแล้วก็อีก3วันถูกไหมคะอันนี้มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอว่ามันคือ7วันอันตรายจริง
ครับ ฮะ ครับ ฮะก็คือนับสถิติ7 วันนั่นแหละฮะ
ๆมันเกิดขึ้นแบบว่าเห็นได้ชัดเลยว่าอุบัติเหตุจากที่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคือมีเท่านี้เท่านี้แล้วปึ๊ดขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โห
ก็คือมันน่ากลัว
แสดงว่ามันแบบมันชัดเจนมากเลยนะมันถึงได้เพราะว่าบางทีเหมือนแบบบางคนเขาก็มองว่าอ๋อมันก็เป็นแบบนโยบายภาครัฐแหละเขาก็บอกว่า7วันก็เขาอยากจะรณรงค์ช่วงเนี้ยคือมันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นก็ได้แต่ก็ที่ว่าดูไปดูมาเนี่ยบางทีสถิติช่วงก่อนถึงวัน
ชัดเจนมากใช่ครับ ครับ
อาจจะสูงกว่าในวันจริงเพราะว่าคนจะไประวังกันตอนที่แบบว่าเกิดงานจริงเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดแต่ว่าอ๋องานเลี้ยงนี้ไม่เป็นไรหรอกยังไม่ถึงวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ครับ
มักจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เยอะถูกไหมคะ
ใช่ จริงๆ7 วันก็จะเป็นช่วงที่เรานับนะฮะช่วงที่มันมีการเดินทางอัตราการเดินทางสูงแต่ว่าในวันปกติเนี่ยมันก็มีการเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วจากการดื่มคือมันหน้าข่าวเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าคนดื่มกันมากจนแบบเกิดอุบัติเหตุเมาแล้วขับบ้างดื่มแล้วเกิดมันทำให้ขาดสติอะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืมมีเคสไหนที่แบบว่าดื่มแล้วไปชนคนอื่นหรือว่าที่เราเคยได้ยินมาหรือว่าเคยสัมผัสมาเองด้วยหรือเปล่าไม่ทราบมีมาเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
คือ มีเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะทำโครงการกับเด็กๆเยาวชนที่มาประกวดสื่อโครงการเด็กเฮลทำกับสสส
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วผมเองเนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยงเด็กๆคอย
ค่ะ
จัดกิจกรรมด้วยแล้วก็พาเด็กๆไปลงพื้นที่เราก็จะได้เห็นว่ามีคนที่เขาอย่างวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับอายุ21
อืม ค่ะ
22อย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ดื่มเหล้าดื่มสุราในช่วงวันเกิดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ได้คิดเขาเองเขาก็ไม่ได้คิดว่าดื่มแล้วมันจะเกิดผลอะไรคือทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ยดื่มแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นไรก็สนุก
อืม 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 ก็สนุกอ่ะก็ไม่มีอะไร
ดื่มแล้วตอนนี้เราก็ยังโอเคอยู่ถึงจะเมาแล้วก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าน้องเขาก็
ค่ะ อืม
ดื่มมากจนนั่นแหละฮะขาดสติเพราะคำว่าขาดสติเราไม่สามารถรู้ได้ไงฮะว่าก่อนหน้านี้จะขาดสติตอนไหน
อืม
คือดื่มไปจนมันขาดสติไปแล้วแล้วก็
ค่ะ
ขับรถก็พิการก็ขับรถไปชน
ไปชนคนอื่นเหรอหรือว่าชนเอง
อันนี้เคสเนี้ยเป็นชนด้วยตัวเองคือขับรถแล้วก็ไปชนกับ
ชนกับสิ่งกีดขวางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ฝั่งเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทุกวันนี้ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเลยก็คือพิการนะครับจากเด็กที่มีความสุขสดใสอะเดินเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวกับเพื่อนได้ยังกินเหล้าได้อยู่เลยแต่พอมาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บมัน
อืม อืม เออ เออ
ทุกอย่างมันก็หายไปอะฮะ
ขาหายไปสองข้าง
ขาก็พิการก็ไม่สามารถเดินได้คุณแม่ก็ต้องคอยมาดูแล
อืม อืม
กลายเป็นว่าชีวิตวัยรุ่นปกติก็หายไปเลยแต่ว่าน้องเขาก็พยายามที่จะต่อสู้
อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะบอกคนอื่นด้วยเหมือนกันว่าเอ้ยการดื่มมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะที่เราคิดเราอาจจะคิดว่าเอ้ยดื่มแล้วมันโอเคนะ
อืม อ่า
แต่ถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้แล้วมันก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันนะ
มันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบว่าคนมักจะเหมือนไม่เชิงละเลยหรอกแต่ว่าจะตั้งสมมุติฐานไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เราหรอกวันเนี้ยมันมักจะเป็นอย่างเงี้ยเสมอเลยแล้วก็พอเวลามันใช่เราแล้วเราถึงจะแบบว่ามาบอกอีกทีนึงว่าอย่าทำนะเดี๋ยวจะเป็นแบบเรา
ครับ ใช่ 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 ใช่
ไอคนที่ฟังก็จะแบบว่า โอ๊ยเธอโดนไปแล้วไม่ใช่เราหรอกมันเป็นเขาเรียกว่า mentality ของคนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่า เฮ้ยอย่าเลยคือกันไว้ก่อนดีกว่าขนาดคนที่กันไว้มากๆเราเคยมีแขกรับเชิญบางคนนะคะ
ครับ ฮะ
กันแล้วกันอีกกันทุกวิถีทางก่อนออกจากบ้านมีการเช็ครถมีการเช็คเส้นทางไม่รู้ไม่นี่ทุกอย่างไม่ดื่มเหล้าด้วยก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้
ครับ ฮะ นั่นแหละฮะก็มันไม่ใช่แค่คนที่ดื่มแล้วไงฮะตอนนี้มันเป็นคนที่ไม่ดื่มแล้วขับรถตามท้องถนนหรือว่าเดินตามท้องถนนเนี่ยเพราะมีหลายหลายกรณีเหมือนกันที่น้องๆไปทำเคสมาแล้วแบบเฮ้ยเขาไม่ได้ดื่มเลยเป็นคนใช้ถนนใช้พื้นที่ปกติแล้วคนที่ดื่มที่เมาอะครับ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขับมาชนเขาแล้วเขาเป็นคนที่แบบต้องรับกรรมโดยที่เขาไม่ได้ก่อ
ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมแล้วคนที่ชนเขานี่คือคนที่ขับแล้วเมามาด้วยหรือเปล่า
ใช่ คนที่ขับแล้วเมา ใช่ครับเมาด้วย
อ๋อเห็นไหมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวบางทีเราระวังแล้วคนรอบข้างเราบางทีเราก็ลืมนึกไปเนาะว่าถ้าเขาไปดื่มมาหรือว่าถ้าเขากำลังแซดมาแล้วกำลังไม่มองถนนอะไรเงี้ยคนที่ซวยอาจจะเป็นเราได้ <laughs> ในกรณีนี้
ใช่ ใช่ ใช่นี่จริงๆแบบข้ออ้างของคนดื่มก็จะมีเยอะ
อืม
เศร้าก็ไปดื่มสนุกสนานเฮฮาก็ไปดื่มซึ่ง
สนุกสนานก็ดื่ม happy ก็ดื่ม
ใช่อะไรก็ดื่มนะฮะแต่ว่าลืมคิดว่าเฮ้ยหลังจากนั้นเราจะเศร้ากว่าเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย่ฮะ
อืม ใช เออบางทีมันก็ไม่ทันแล้วนะ พูดถึงเรื่องสถิติกันบ้างดีกว่าเออไหนๆก็มีสถิติเยอะแล้วนะคะ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยพอจะมีสถิติไหมคะว่าเปอร์เซ็นต์การดื่มและขับเนี่ยอยู่ที่ผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากัน
เปอร์เซ็นต์การดื่มแล้วขับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เป็นผู้ชายแต่ว่ามันจะมีสถิติที่น่าสนใจคือปัจจุบันผู้หญิงดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าดื่มสุราเนี่ยมากเพิ่มมากขึ้น
ดื่ม อืม ค่ะ
แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยครับทั้งผู้หญิงผู้ชายอายุจะเฉลี่ยน้อยลง
น้อยลงนี่คือน้อยลงขนาดไหนตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะ
คือมันน้อยกว่า18
น้อยกว่า 18เหรอคนที่ดื่มเหรอจริงเหรอคะ
น้อยกว่า18 แล้วอ่ะใช่ ใช่ครับ ใช่
โอ้
มีน้องๆที่แบบว่าดื่มแล้วขับเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็อายุแบบ 17 18อะ
อืม
เลขแค่เลข10อยู่เลยอะฮะใช่
เลขอยู่ประมาณแล้วขับรถกันแล้วด้วยจริงๆแล้วเอ๊ะมันเพิ่งได้ใบขับขี่15ถูกไหมคะเริ่มขับกันแล้ว18โอ้โหนี่แบบล่อแหลมมากเลยนะเป็นอายุที่
ใช่ ฮะ ใช่ ใช่อันนี้ยังไม่นับน้องที่น้องๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ไม่ได้ขับนะฮะก็คือดื่มตั้งแต่อายุแบบ8
ค่ะ
ขวบ
ฮะ ดื่มทำไม8 ขวบ
สถิติมันมีแล้วฮะว่าเด็กอายุแค่8 ขวบหรือว่าต่ำกว่านี้เนี่ยเริ่มดื่มเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางทีพ่อแม่เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันพ่อแม่ก็จะเฮฮาฮะเห็นลูกลองยุเอาลูกเอ๊ะถ่ายรูป
อืม ยุเหรอ เออ
แล้วเด็กก็ดื่มเด็กบางคนก็ดื่มจน เป็นก็มี
แปดขวบ
ใช่ครับคือมันเป็นสถิติที่แบบเราเองเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ย
ตายแล้ว
ประเทศไทยจะมี <laughs> แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่จริงๆเฮ้ยตายแล้วนี่มันแบบว่าพ่อแม่มีอิทธิพลสูงมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่